ตื่น โอ้โหจำด่านนี้ได้เลย
มาเลย อุ้ยอุ้ยทำไมสีมันสวยวะทุกทีมันตอนเช้าไอ้เหี้ยแม่งตอนเย็นสีโคตรสวยเลย
เอ้ยแบบนี้ตอนเย็นเลย
เออ
นี่อะไรวะเนี่ย
ทุกทีมันเป็นตอนแบบเช้าเช้าแบบสว่างสว่างตอนนี้สีโคตรสวยเลย
อ่าใช่ใช่ ได้ได้โหลดนะ
เฮ้ยใครปา flare วะ โอ้ยอีกูไปกูไปอีแล้วเฟน
เราเราอยู่บีมีรถถังมาด้วย
เฮ้ย ตายเกือบละ
เดี๋ยวที่เฟนก่อนแล้วกัน
มีมีรถถังไปเอรถถังไปเอ
เอ้ยเราไม่ได้เอา
มีคนมามีคนมาดี
รถถังมา
มันมันไม่ใช่รถถังมันคล้ายๆรถบรรทุกคน
อย่าไปกลัวเฟนอย่าไปกลัว
เราเป็น sniper เว้ย เราเราบุกเข้าไปไม่ได้
เราเอง
โอ้
เออนำไปเลย
เฮ้ยมาดีป่ะกูขอการดีนะ
เฮ้ยบักบัก
เอาเฮ้ย
เฮ้ยบักใช่ไหม
ปล่อยแล้วเด้งกลับมาที่เดิม
เฮ้ยทำไมเราเด้งวะเออได้ละ
ใช่ โอ้ย ไม่เจอใครเลย มาเจอแล้ว
มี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 คนอยู่
ตายหนึ่งตายหนึ่งโอ้ยตายอะไร
อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ บอกด้วย
ตายโคตรสมจริงเลย
อยู่ข้างนอกอยู่ข้างนอกอยู่ข้างนอก
เออขึ้นยีตายสมจริงเงิน อ่าเรียบร้อยได้บีแล้วได้บีแล้วได้บีแล้ว
เหี้ย
เอาเลย
ดูกันดีอ่ะ
โอ้รถถังสวย อ๋อตรงนี้อ๋อตรงนี้บีเนี่ยถูกละ โอเคไป
รถถังอะรถถัง
ทางอยู่ไหนวะ
ข้างหน้าข้างหน้าเคนจิอะข้างหน้าเคนจิ
โอเคเดี๋ยว ไม่ได้ไม่ได้รถถังมา
ไม่แล้วเรามีกระสุนจ่อก่ออยู่ยัดแม่ง
ดูเลยแล้ว
เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่เข้าหลังเหรอ
ว้าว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 เฮ้ยรถถังเฮ้ยหมออยู่ใกล้ๆนี่หว่า
เออมีคน มีคนยัดเข้ามาในบ้านแล้ว
หมอ สวย
ไปเกิดกับพวกมึงดีกว่าดีแม่งเอ้ยดีไม่เอาไม่เอาขอดีอ่ะแล้วกัน
โอ้ยรถถังอีกแล้ว ฟาดแตกกันเลย เฮ้ยโดนม้า เราเปลี่ยนปืนก่อน แบบนี้ไม่ไม่มีเครื่องบินแล้วเนาะ
ไม่ได้วะ
มีนี่หว่า ไปเกิดดีแล้วกันนะ
เฮ้ยไอคนขับรถถังมันทิ้งรถถังแล้วให้ศัตรูยึดอะเมื่อกี้ มันทำบ้าอะไรวะ
ให้ฟรีเฉย
แล้วแรกแกแถมมา
เนียนหน่อยโง่ตายไป
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ลบลบลบ โอเค มีไหนวะ
มัน ขี่ม้าเข้ามาเต็มเลย
ซ้ายซ้ายตีซ้าย
มุมเมื่อกี้ไม่เห็น ดันเลยดันเลย
โอ้ยรถถังเราจะพังว่ะ
แมปนี้มันหนาวเลย
เรียบร้อย รถถังพังไปละ
โอ้โว้โว้โว้
จีดีมันนอนข้างหน้าข้างหน้าสองตัวสองตัว สุดไม่
ปืนสั่นตัวนึง อ๋อ
ตายโอเค
อ๋อมีคนเล็งเราอยู่เออตายอีกแล้ว
เสียงรถถังแม่งระเบิดเลยอ่ะ เฮ้ยหลัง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 
โอ้ตรงนี้ยากเราตายแล้วมัน หาให้เกิดกัน
อุ้ย เคบูเลตไอ้เหี้ยเอ้ยนัดเดียวเลย
<laughs> กระสุนเจาะเกราะ โคตรดีอะกระสุนเนี่ย
เออเมื่อก่อนกูใช้เคบูเลตยิงคนเอาอะ
โอ้โหเราใช้ยิงเครื่องบิน มันแรง เออกระสุน วางไว้ด้วยก็ดี
โอ้ยโอ้โอ้โอ้ มันเห็นได้ไงวะ
<laughs> ยิงไปมั่วๆยังโดนเลยอะสไนตรงเนี้ย
ชิงจัดไอ้เจ๊
เอ้าก็มันโดนจริง
อุ้ยยกโล่งเลยแมวตัวนี้โอ้โหโล่งจัด
โอ้ยสไนโคตรมัน
เนี่ยเรากำลังงูอยู่
อุ้ยว่ายน้ำโคตรสวยเลยตรงนี้
เฮ้ยใครสไนเราวะ
เออ มันเห็นได้ไงวะ
อ๋อทางอ๋อทางทางขวาทางขวา
อุ้ยสมจริงจัดแม่งมีตอนชุดเปียกแล้วแม่งเป็นเลื่อมๆแบบเปียกน้ำอะจิ
หมดสมจริง
มึงลองวิ่งแล้วมึงมองมองเท้าตัวเองดิมันรู้สึกแบบมันโคตร smooth เลยจิลองลองมองเท้าตัวเองแล้ววิ่งอะ
นี่นะกำลังเกิด
เฮียอะไรอะไร
อืม
โอ้ Heavy machine gun
โอ้ no
มันมาไม่ไหน
Reload reload เร็ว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  เฮ้ย snipe snipe ยอด
ไหนไหน
ทุ่งลงขวาอ๋อตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
เดี๋ยวเอ้ย ไม่ดิ่งไม่ดิ่งไม่ดิ่ง
ไหนไหนเดี๋ยวเรายิงให้เราดวล snipe กับมันอยู่
ตาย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 ละ
ใช้กล้อง periscope แม่งเลย
โอ้ยยิงโดนนะยิงโดนนะ มันกำลังคารักเขาดีเลย
เฮ้ยตอน conquest control อ่ะ
อ๋อยังยึดเกือบหมดเลยนี่หว่า
อืมตอนนี้เรา
ไม่ได้กูว่าไม่ได้เป็นเนี่ยวะ
เราโคตร control เออนายก็ ให้เสบียงกระสุน
คนดี
เฮ้ยมันยิง flare มาว่ะ
ยิงสวนเลยเพชรมา
โอ้โห
โอ้ยคนเยอะเลยเพชร
อุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ โอ้โหยมันยิงมั่วๆมาโดนหัวเรา
มาเฮียเดี๋ยวกูทนายยิงแม่งก่อนอยู่ไหน
มั่วจริงหรือเปล่าไม่รู้แต่มันยิงแม่นมากดีละ โอ้โห
เฮ้ยหมอชุบเหรอ
เดี๋ยวเราเกิดที่ยอดยอดมีม้าข้างหน้าม้าข้างหน้าม้าข้างหน้า
ชุบไหมวะ
อะไรละ คนเยอะคนเยอะเดี๋ยวเดี๋ยวถอยก่อนถอยก่อนตรงนี้ไม่ได้อันตราย เอ้ยเต็มหัวไอ้สัส
โดนโดนมันจะตายแล้วมันจะตายแล้ว มั้ง
มาเองเวงอยู่ไหนอยู่ไหนเอ้ยนู่น
เรายิงโดนมาโคตรเยอะเลย
เฮ้ยไม่ตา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 ยยิงไม่ตาย
เฮ้ยแล้วมีมอเตอร์ไซค์ว่ะน่าสนใจนะ โอ้โหยังโดนอีกเหรอไมโคร
ข้างหน้าสองตัวเพชรเมื่อกี้ยิงเกือบตายแล้ว
ไมโครโคปิก
เอ้ย โอ้ยเราโดนกดอยู่ยศโดนกดหนักมาก
ไอ้เหี้ยเกิดไม่ได้
ตอนนี้ข้างหน้านี่มีแค่เราคนเดียวเรียบร้อยละตาย
มามาเอาไปมา
โอ้โหเราโดนลุม
อยู่บนเขาใช่ไหมเพชรที่มันยิงมา
ใช่ใช่มัน
มาแล้วมาแล้วอุ้ยสามตัวไอ้เพชร
ไม่ เออไม่ใช่มันอยู่เยอะมาก เอ้ยสไนมันดีว่ะด่านเนี้ยอย่างชอบเลย เลยสี่คิวละ
เฮ้ยมันนอนนอน
ตอนนี้เราไม่ได้ฮิวเลยเพราะว่า เข้าใกล้ไม่ได้
ใช่ ใช่ใช่มันมันเข้าใกล้ไม่ได้เฮ้ยมีคนเข้าข้างๆยศ
นี่อันนี้มาพวกนี้
โอ้
เฮ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยจัดการมันยิงมัน
โอ้ยทำไม เออ
เฮ้ยเฮ้ยมันถึกจังวะเพชรมันไม่ตายวะ
เฮ้ยเออเออมันมันถึงมากเรายิงโดน โคตรอึด
เฮ้ยไม่ตายเลือดเหลือห้าสิบอะไรวะ
อุ้ยอะไรวะ
เฮ้ยมันโหดเกินอ๋อมันสายนี้ว่ะใช่ไหม
เอิม เอ้าเฮ้ยมันมันไม่มี ability อะไรเลยนะ อ๋อใช่มัน
มันเป็นตัวนั่นอ่ะ
เออเออมันเป็นไอตัวเรเดอร์
ไม่ดีกว่า support มาเล่นดีกว่า กูไปดีนะเพชร
โอเค เราคงอยู่ที่เดิม
เดี๋ยวเปลี่ยนเรื่องอะไรทำไมวะ
ที่
ลุยดิ
เล่น
เอาเอาคืนฟอร์มเมื่อคืนดิ
วะ คือตอนนี้มันเข้าใกล้ไม่ได้เฉยๆมันยิงไม่โดน
โอ้ยโอ้ยโอ้ยระเบิดระเบิด
คือแค่ออกจากบังเกอร์ฝั่งฝั่ง
เอ้าเฮ้ยอือหือ
ทางบีนี่คือแตกอะ
เราแตกว่ะ
คนทำไมมันเยอะมาก
ดีมันเยอะไป
โอ้โห
ว้าระเบิด
ทั้งสไนทั้งปืนรถปืนป้อมปืนข้างหลังมันโคตรเยอะเลย โอ้โหแต่ก่อนอันนี้โคตรกากนะ
ไปบีกับไอ้เฟสเนี่ยเหรอ
บีบีบุก
โอ้ยได้ได้ได้ข้างหน้ามีมีมี
เอ่อบีอย่าเพิ่งใช้ snipe นะมันระยะประชิดละ
เออเห็นแล้วละ
เมื่อกี้เราโดนเลย มีทหารม้าใช่ไหม
ใช่โอ้ย
ไหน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 
เหลือซ้ายอ่ะมองไม่เห็นอ่ะ
เรียบร้อย โอ้โหกระสุนเหลือสี่
ในบ้านข้างหน้าไหนเพชร
โอ้เฮือ
ตายตายบ้าน
ใช่ใช่บ้านข้างหน้าเนี่ยมันยิงเราเมื่อกี้ มันแคมป์
เฮ้ยไอ้นี่มาทางทะเลทะเลทะเลอ้ว
เกิดในเต็นท์ด้วยเหรอ
ข้างล่างเหรอ
ตายตายตาย
เออมาเกิดเราได้เราเป็น support
เอาหมอวิ่งผ่านกูเฉยเออ เฮ้ย
ไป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 
เฮ้ยวิ่งวิ่งเลาะตรงนี้ไปอีได้นะเพชร มาแล้วมาแล้วมาแล้วมีคนขับรถมามีคนขับรถมาเพชร
ตามย้อนแล้วกัน
เอาเหี้ยมันมันทิ้งรถละ โอ้ปืนพกกูยิงไม่โดนเลยว่ะ เลือดเหลือหกเอง
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอ้ยสไนด์สไนด์สไนด์เล็งอยู่
โอ้โหรถถังเบเฮมอตไอ้เหี้ย มันอาจจะพลิกเราตรงนี้ก็ได้นะ มาดูกันแล้วกัน
โอ้โห
เข้าเลยวะเข้า
อุ้ยโอ้โห
An enemy behemoth has arrived.
ตายเลย
โอ้เรากูมาเกิดดีไอ้เหี้ย
เฮ้ยหมออย่าวิ่งมาเหี้ย
Halfway there, we have the upper hand.
หมอหมอมาตายเนี่ย
เฮ้ยทหารม้าบางกูอะเออ ได้สัตว์
เกิดซีวิ่งไปมันดีกว่านะ
ไหนเราเล่นทหารม้าบ้างดิ
เฮ้ยมันกำลังอ้อมซีนะมันกำลังอ้อมนะ
ว้า เฮ้ยจริงด้วยเราเป็นฝรั่งเศสนี่หว่าเราน่าจะเล่นหมอ
ทำไมทำไมเห็นละ
เดี๋ยวเล่นหมอเนี่ย
ของฝรั่งเศสนะ
ไอ้แล้วกูคนเนียนเลย
ใช่
อ๋อไปขบวนมันอยู่ฝั่งนี้นี่หว่า
เชี่ยมาถึงแล้ว อุ้ยเก็บสองไป
โอ้โหเบย์บอลอยู่ตรงนี้
ไอ้เข้ามาเข้ามากูกูเนียนคนเนียนเร็วเร็วเร็วไปดิกูเลย ไอ้เหี้ยเหี้ยตาย
ไม่ไม่เรา เราขี่ม้าอยู่เราขี่ม้าอยู่
เหี้ยตายมาตายมาตายจีจีจี
เฮ้ยรอแป๊บนึงรอแป๊บนึงเกิดไม่ได้เกิดไม่ได้เกิดไม่ได้
เบเบเฮมอตเบเฮมอตใช่ไหม
เกิดได้แล้ว สามวิสองหนึ่งใช่เบย์บอลอยู่ของซีอยู่เบย์บอลอยู่ซีอยู่
เห็นละเห็นละละเดี๋ยวเรา ขี่ขี่ม้าไปอยู่
A trench raider is available near your location.
ไอ้มี เยอะระวังกับดักจีกับดักตรงนั้นเต็มเลย กับดักขวาเต็มเลยยิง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 เลย
เอ้ยมันมันออกจากตรงนี้ไงวะเนี่ย
เฮ้ย มาจีจีห้องนี้ดีกว่าห้องนี้ดีกว่าเราเราค่อยๆไปเราแอบแอบแอบ
สวย
มึงวิ่งอยู่ตรงนั้นกูอยู่กูดักนี้ให้
เฮ้ย โอ้ถังมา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 ถังถังมาถัง
โอ้โว้โว้โว้ โอ้โว้
แอบอยู่แอบอยู่แอบอยู่ เกิดที่กูได้เกิดที่กูได้กระสุนหมดชิบหายแล้วเอาปืนแม่งก่อนเดี๋ยว
เอ้ยมาเกิดที่เราได้ไหม เคจิ
ไม่ได้ว่ะกูยังไม่ตายเลย
เอาไม่ได้อะ
นี่ ยังเกิดไม่ได้เกิดไม่ได้
เอื้อ
กูยังไม่ได้แล้ว
ละตาย โดนสไน
เกิดเกิดที่เกิดย้อนแล้วเกิดย้อนแล้ว
ไม่มีกระสุนนะ
ไม่ได้ไม่ได้เราเราต้องทำลายมัน
เจอเจอกระสุนแล้ว
โอ้โอ้ นี่หน้าต่างไม่เปิดได้ไหม
ไปได้ไปได้เอากระสุน
เออรถ รถถังยิงโธ่
เฮ้ยมัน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 ขึ้นป้อม ไม่ขึ้นป้อมไม่ขึ้นป้อม
เมสซี่
รับไปนะรับไปนะรับไปนะ
เย็ดเคพูดฝรั่งเศสวะ เราเป็นชาวฝรั่งเศสเต็มตัวแล้ว
We control all of
เรียบร้อยในอีเว้ย
โอ้โหโคตรสวยเป็นไงเจดถ้าเกิดกูไม่วิ่งเนียนมานี่ไม่ได้แล้ว
จริง
โอ้เฮ้อ
เรียบร้อย
ตาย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 
sniper เราโคตรแรง
โอ้ยมันจะเอาอีคืนมาเพชรมันไม่ยอมมา
วู้เจ็บ
เออย้อนเราไปนึง สามวิสองหนึ่ง โอเค
เฮ้ยมันยัดมันยัดเข้ามาแล้วระวังเพื่อน เอ้าใครมันรีบเกิน
อย่าปาระเบิดตีนี้ไอ้สัส
โอ้เฮ้อหันหลังทิศทางไปหน่อย
เออ
เบสอย่าเพิ่งมาช่วยเรานะมีตัวนอนอยู่ด้วยกันนะกำลังดักอยู่
เอ้ย อ๋อ เอ้ยลงรองเท้าวิ่งเต็มเลยรองเท้าวิ่ง
We are losing objective Edward.
มัน
ผมไม่ได้ตอนนี้มันดักอยู่
มันยัดเข้ามาในอีว่ะยศ
ดักอยู่
มันมันจะเอาอีคือละ
เราเป็นหมอคนเดียวในอีเลยเนี่ย ถ้าเราตายนี่คือจบเลย
เฮ้ยเกิดได้ไหม เกิดได้เกิดได้เกิดได้เดี๋ยวเราไปยันเดี๋ยวเราลุย
เฮ้ยมันเข้ามามันเข้ามา
ตายตาย ระเบิดระเบิด
เออตาย
นี่เราพยายามไม่ตายด้วยเป็นไงล่ะ เออเคนจิเกินไปเลย
ใช่เดี๋ยวเราตายเองทำอะไร
เฮ้ยเอ้ยที่นี่ดัก ตาย
เนี่ย
เดือดเดือดจัด
ได้อาชีพเป็นละ ฝรั่งเศสเป็นหมอ
เฮ้ย
พอดีเป๊ะเอาวะ
ว้า ไอ้เหี้ยตาย
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหนเราเรายัดนะ
มันอยู่ข้างในมันอยู่ข้างในละมันเริ่มมาละไอ้เพชรมันเข้ามาแล้วมันเข้ามาแล้ว
เออเห็นละเห็นละ
เขาเจอกันเขาเจอกันมาดูตามมาดู เจอกันละ เฮ้ยมันเข้ามาแล้ว ไอ้เพชรมันเข้ามาแล้วเออสวยตายแล้วตายแล้ว
โอ้โหรถถังเบาอีก
เจ๋งมากเลย
มีไหนมีไหน
โอ้ได้อีปูสกอร์ขึ้นเขายาวเยอะไอ้จีดูฝั่งเขาดิ
โอ้โห
สงสารเลย
เราเออสงสารเลยคุณเล่นฟ้า
เฮ้ยโดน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 รถถังเลยไป
โคตรโคตร unbalance อะ
โอ้แมตช์นี้เราเล่นทุกคลาสเลยนี่หว่า ไม่ไม่รู้แฮะแอสซอลอาจจะยังมั้ง
เหมือนยังไม่ได้เล่นในซอนนะเป็น
อย่าจะจบเกมแล้วเว้ย
ไอ้เหี้ยโคตรอันตรายเลยจีไอ้เหี้ยไม่ได้ทุกอันอ่ะ
เออ
โห
เคนจิ
ฮะ
ไอ้ไอ้ไอ้ช็อตนั้นไอ้เฟซที่แบบ
ปลอดภัย
ทุบทุบได้เหรอ
เราเล่น ที่เราเล่นหมด
ว้าว
ทุบได้
แล้วแล้วแล้วฝั่ง
เราจบเลยโอ้โห
ฝั่งไอ้เกมแม่งอันเนี้ย
โอเค
แม่งแม่งจะแพ้แล้วแม่ง
เออ เฮ้ยอยากเล่นอิตาลีด่านนี้มีป้อมปืนจำได้
อ๋อปืนที่ยิงเครื่องบินอะนะ
มันเป็นป้อมป้อมปืนยิงรถถัง ยังไงปืนใหญ่อะ
ด่านที่กูเล่นเมื่อกี้แหละแต่เล่นด่านด่านด่านโหมด Operation อุ้ยเล่นสกอร์โคตรเยอะ
โอ้โห
ต้องเตรียมดับแล้วติเราแบกขนาดนี้
โอ้แต่สกอร์เราน้อยว่ะตอนนี้
ไหนดูหน่อยดิ เอา
โอ้ไม่ติด
ตีเราสามคนเอง
เออตีเราสามคนไม่มีใครมาเล่นด้วย
แต่คือคือกองไงก็มันก็มันต้องเป็นฝั่งเราล้วนๆอยู่แล้ว
ไม่เลยดูไฮไลท์ก็ได้
ไฮไลท์ต้องติดติดแน่นอนอะเราอะ เฮ้ยจีติดป่ะ
capture capture flag ตอนไหนวะ
เอ้าอ๋อเออเนี่ย
ได้เป็น เอ็น จี
Flag capture ทีมเราได้ที่สอง
น่าจะเยอะสุดนะอ๋อ
อ๋อเบสเบส
เบสเบส
โคตรดี
ค่าต่อไปอะไรวะจิ